บิว นี่ คุณเป็นอะไรของคุณเนี่ย
เออ ฉันคิดว่า
นี่อย่าบอกนะ ว่าคุณหึงผมอีกแล้วอะ
ฉันคิดว่าคุณแอบทำอะไรอย่างอื่นลับหลังฉันนะคะ
ทำอย่างอื่น ทำอะไรเหรอ นี่ คุณคิดว่าผมนอกใจคุณอีกแล้วใช่ไหม โธ่ บิว ผมก็แค่ออกกำลังกาย และผมก็ต้องใช้สมาธิเพื่อทำตามวิดีโอคลิปใน YouTube
คุณแน่ใจนะคะว่าคุณไม่ได้ซ่อนอะไรไว้อะ
โธ่บิว ผมว่าคุณเลิกกังวล แล้วก็ไว้ใจผมสักที
คือฉันขอโทษนะคะฉันคงเครียดจากงานมากเกินไปอะ ฉันรู้สึกละอายใจจริงๆค่ะ
บิวครับ ผมคิดว่าคุณควรไว้ใจผม แล้วก็ปล่อยวางได้แล้วนะครับ
เสียงอะไรอะคะ
เออ ผมไม่เห็นได้ยินเสียงอะไรเลยนะ คุณ คงหูแว่วไปเองอะครับ ผมว่า คุณควรสงบสติอารมณ์ แล้วคุณจะหึงผมไปต่อแบบเนี้ยไม่ได้แล้วนะครับ บิวครับ ผมรักคุณนะ
แต่ฉันได้ยินเสียงบางอย่างตกพื้นจริงๆนะคะ
ไม่ไม่ครับ ไม่มีเสียงอะไรเลย คุณอย่าคิดไปเอง คุณลองสูดลมหายใจเข้าลึกๆ แล้วทุกอย่างจะดีขึ้นนะครับ ที่ทั้งหมดเนี่ยมันเป็นเพราะความหึงหวงคุณนะครับ จริงๆนะครับบิว เรื่องทั้งหมดเนี่ยมันเป็นเพราะความเข้าใจผิดของคุณ ผมไม่เคยนอกใจคุณเลยนะครับ
แต่ฉันได้ยินเสียงบางอย่างตกพื้นจริงๆนะคะ งั้นฉันขอตัวไปดูข้างนอกก่อนดีกว่าค่ะ
เออ เดี๋ยวก่อนบิว พี่ว่า บิวไปดูในห้องน้ำดีกว่า เดี๋ยวพี่ไปดูข้างนอกให้ ฟ้า คุณมามัวยืนบื้ออะไรอยู่นี่ล่ะ ทำไมไม่รีบออกไปจากบ้านนี้สักที เดี๋ยวเราสองคนก็โดนจับได้หรอก เฮ้ย ผมว่าคุณไปซ่อนก่อนดีกว่า
โอ๊ย
ไป บิล ผมไม่เห็นมีใครเลยครับ น่าจะเป็นเสียงแมวแน่เลยอ่ะ
แมวที่ไหนคะ
ก็ คงเป็นแมวจรจัดแถวนี้แหละครับ
แต่ฉันว่าเสียงมันไม่เหมือนแมวเลยนะคะ
บิวเรื่องเสียงอะไรน่ะเอาไว้ก่อนนะครับ ผมว่า เรามาคุยเรื่องของเรากันต่อดีกว่า คุณรู้ไหมผมคิดถึงคุณกับลูกมากเลยนะ
นี่ทิกเกอร์มีลูกแล้วเหรอ ไหนเขาบอกว่าไม่มีลูกไง
แต่ฉันว่ามันแปลกๆอยู่นะคะ
บิว เราขึ้นข้างบนกันเถอะครับไม่มีอะไรหรอกนะ
แต่ฉันว่ามันแปลกอยู่ดีนะคะ
ไม่มีอะไรหรอกครับคุณไม่ต้องห่วงหรอก บิว คุณอย่าทำหน้าแบบนี้สิครับ ไม่เอานะอย่าคิดมาก เราสองคนเนี่ยแต่งงานกันมาหลายปีแล้วนะครับ คุณคิดว่าผมจะกล้านอกใจคุณอีกเหรอ
ก็ไม่รู้สิคะ
บิว คุณคือรักแรกของผมนะครับ เป็นรักเดียวของผมด้วย เอางี้ดีกว่า งั้น เดี๋ยวคุณไปรับลูกๆที่บ้านพี่สาวคุณ แล้วเดี๋ยวผมจะรอทานข้าวที่นี่โอเคนะครับ
ก็ได้ค่ะ เดี๋ยวฉันไปรับลูก แต่ฉันบอกคุณไว้เลยนะ ว่าฉันไม่จบเรื่องนี้แน่ เดี๋ยวเราต้องกลับมาคุยกันค่ะ ฮัลโหลค่ะพี่แอน เดี๋ยวบิวกำลังขับรถไปรับลูกนะคะ เด็กๆเป็นยังไงบ้างคะ สนไหม เอ่อ ไม่รู้สิคะ เดี๋ยวบิวหาอะไรไปให้ทานนะคะ ขอบคุณพี่แอนมากเลยนะคะ ที่ช่วยดูเด็กๆให้ แล้วเจอกันค่ะ นี่คุณเป็นใครอะ มาเคาะกระจกรถฉันทำไมต้องการอะไร
เธอเนี่ยไม่รู้จักฉันหรอก แต่ฉันรู้จักเธอเป็นอย่างดีเลยแหละ เธอตั้งใจฟังฉันนะบิว
นี่เธอรู้จักชื่อฉันได้ยังไง
เรื่องนั้นอะมันไม่สำคัญหรอก แต่ฉันรู้นะว่าเธอไม่ไว้ใจสามีเธอ แล้วเธอก็กำลังคิดว่าเขากำลังนอกใจอยู่ นั่นเป็นเรื่องจริง
นี่เธอรู้ได้ยังไงว่าเขากำลังนอกใจฉันอยู่
เธอก็ลองไปถามทิกเกอร์ดูสิ ว่ารู้จักคนชื่อฟ้าหรือเปล่า
ฟ้างั้นเหรอ
ใช่ ลองไปถามเขาเลย ถามตอนนี้เลยก็ดีนะ หรือถ้ายังไม่เชื่อเนี่ย ลองเข้าไปดูในห้องครัวดูสิ ว่ามีกางเกงในสีแดงวางอยู่หรือเปล่า ในเมื่อคุณกล้าโกหกฉัน ฉันก็จะทำให้คุณได้รู้ ว่าผลของการโกหก มันเป็นยังไง
เอ้า บิว คุณยังไม่ไปรับลูกเหรอครับ
พอดีว่าฉันลืมของไว้นะคะ ทิกเกอร์คะ
หืม
คุณพอจะรู้จักผู้หญิงที่ชื่อฟ้าไหมคะ นี่ค่ะ
ขอบคุณครับ ว่าแต่ คุณถามทำไมเหรอครับ
อ๋อ ไม่มีอะไรหรอกค่ะ ฉันก็แค่ถามเฉยๆเผื่อว่าคุณจะรู้จักน่ะ งั้นฉันขอตัวไปเอาของก่อนนะคะ
เกือบไปแล้ว ว่าแต่ ทำไมจู่ๆบิวถามแบบนี้วะเนี่ย หรือว่า
ทิกเกอร์ นี่แกกล้านอกใจฉันเหรอ
บิว คุณหาของเจอไหมครับ
เจอค่ะ เอ่อ ว่าแต่ทิกเกอร์คะ เสียงที่คุณบอกว่าคุณได้ยินเนี่ย เป็นเสียงแมวเหรอคะ
ใช่ครับ เสียงแมว ทำไมเหรอครับ
อืม แปลกจังเลยนะคะ ฉันว่าแมวตัวนั้นอะต้องเป็นแมวตัวเมียแน่ๆเลย
ทำไมคุณถึงคิดว่าเป็นแมวตัวเมียล่ะครับ
ก็ฉันเจอสิ่งนี้ในห้องครัวค่ะ มันคงเป็นพวกแมวขโมยที่ชอบลักกินของคนอื่นสินะคะ
บิว คุณฟังผมก่อนนะ ผมอธิบายได้
ฉันว่าคุณเก็บคำอธิบายของคุณไว้เจอกันที่ศาลเถอะค่ะ คุณกับฉันเราเลิกกันนะ แล้วคุณก็ไม่ต้องมาให้ฉันกับลูกเห็นหน้าคุณด้วย ไอ้ผู้ชายเฮงซวย
บิว เดี๋ยวก่อน ผมขอโทษ ผมขอโทษนะบิว ผมจะไม่ทำแบบนี้อีก ผมผิดไปแล้ว บิว คุณยกโทษให้ผมนะ
คุณจะมาสำนึกผิดตอนเนี้ยมันสายไปแล้วค่ะ เราว่าต่างคนต่างอยู่เถอะนะคะ ลาก่อนนะทิกเกอร์
บิว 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 เปิดประตูก่อนบิว บิว เปิดประตูก่อน บิว บิว
บายเมียว
นางฟ้า โถ่ย